สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาชมพี่เขาขายไอศครีมไอติมอีกแล้วนะครับผม นะครับผมพี่เขาก็จะมาขายที่นี่ประจำนะพี่นะ
จ้า จ้า
ครับผมมาขายประจำนะครับ ถ้าเจอพี่แถวลาดถนนลาดบุรณะ หรือว่าถนนแถวสุขสวัสดิ์
อืม
หรือว่าถนน ประชาอุทิศแถวตลาดบางประกอกนะครับผม ช่วยอุดหนุนพี่คุณพี่เขาหน่อยนะครับผม
จ้า จ้า
นี่ครับผม นี่ครับ หน้าตาพี่ก็จะหล่อๆแบบนี้แหละครับผม
คนรอๆด้วย
นี่ครับผม ช่วยอุดหนุนพี่เขาด้วยนะครับ อุดหนุนคน <coughs> ต่างจังหวัดด้วยกันนะครับผม
คนบ้านนอก
ใช่ครับผม พี่พูดได้นะพี่นะ แล้วมีรสไอศกรีมรสอะไรบ้างครับนี่
มีถั่วดำถั่วแดงกะทิทุเรียนนมเย็นคุกกี้ช็อกโกแลต
ครับผม มีหลายอย่างเนาะมีรสทุเรียนด้วยเนาะ
วานิลาสตรอเบอรี่มีแบบโคนแบบถ้วยแบบแท่ง
ครับผม
แบบแซนด์วิชก็ม
ครับผม
ี
อุดหนุนคนขยันขยันนี่นะครับผม ถ้าเห็นพี่แถวราชบุรณะ แถวประชาอุทิศ
นั่นแหละไปจนถึงดาวคะนองเลย
ไปถึงไอ้ดาวคะนองใช่ไหมพี่ปั่นไปเรื่อยๆเนาะ
จ้า
ดีแล้วพี่นี่จักรยานพี่คู่ใจพี่เขานะครับนี่
เออเออ
ไม่ต้องเปลืองน้ำมันครับผม
อืมไม่ต้องเปลืองน้ำมัน
เนี่ย จักรยานพี่เขานะครับผม ไม่ต้องเปลืองน้ำมัน
จ้า
โอเคขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับโบกมือบ๊ายบายหน่อยคุณพี่
บ๊ายบาย
ครับ ขอบคุณครับ